ขอต้อนรับเข้าสู่ The Hollow Super จี ที Speed Thunder ในสนามที่ ห้า ครับ ตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งหมดก็เตรียมตัวเข้าสู่สนามแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออีกเพียง สาม นาทีครับ แต่ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันทีม อี ที เอ วิลลี่ยังมาไม่ถึงนะครับ
ยังไม่เห็นหัววิลลี่เลย มันจะมาไหมวะ ผมไม่รู้ว่ะ
เจ้าหน้าที่สนามก็ยังคงเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกการถ่ายทอดสด เพื่อเตรียมตัวทำการออกสตาร์ทนะครับ
พี่รัน ให้วิลลี่ไม่มาทำไงดีอะ
ใจเย็นก่อนเบบ
เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันเตรียมออกสตาร์ทรถครับ
เชี่ยหนึ่งนาทีละไป
ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเข้าประจำที่ที่รถตัวเองได้เลยครับ อ่านั่นมาแล้วครับเหมือนวิลลี่จากทีม อี ที เอ จะเข้ามาในสนามแล้วครับ แฟนๆ อี ที เอ ก็สบายใจกันได้เลยนะครับงานนี้ ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดก็มาพร้อมที่สนามกันแล้วครับ
เตรียมพร้อมนะทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งสติไว้
สำหรับตำแหน่งการออกตัวในวันนี้ อันดับหนึ่งยังคงเป็น PitBabe จาก X-Hunter อันดับสองคือดีนจาก X-Hunter และที่มาเมื่อสักครู่คือวิลลี่จากทีม อี ที เอ ครับ เหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง สามสิบ วินาทีแล้วครับ นักแข่งพร้อมแล้วครับ สามคนเคลียร์ออกจากสนามให้หมดครับ และออกสตาร์ทไปแล้วครับ ตอนนี้ตำแหน่งผู้นำยังคงเป็นวิลลี่จากทีม อี ที เอ นำขึ้นไปก่อนครับ ตามด้วย PitBabe และดีนครับ เข้าสู่โค้งแรกครับตำแหน่งยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิลลี่พยายามฉีกขึ้นไปฉีกขึ้นไปครับ PitBabe ยังคงตามอยู่ตามด้วยดีนและโดนครับ
การแข่งสนามเนี้ยมันมีจุดบอดอยู่หลายจุด โดยเฉพาะบริเวณคอนเทนเนอร์
กลับเข้าสู่โซนบีครับ
และนั่นจะเป็นจุดนัดพบของเรา
แล้วไงต่อ
ทีมกู้ภัยจะอยู่ใกล้กับสนามแข่งที่สุด
จากทีม อี ที เอ ยังคงนำอยู่ครับ
คุณก็แค่ส่งคนและของมาบนรถคันนั้น มันคงไม่ยากเกินมือคุณนะ
แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ว่าที่ไหนคือจุดนัดพบ
ที่มุมอับตรงคอนเทนเนอร์ เป็นจุดที่สามารถหลบเข้าไปได้ คุณก็แค่ต้องไปเจอผมที่นั่น
ระวังหน่อยนะครับโซนนี้ค่อนข้างแคบและลื่นมากเลยทีเดียว ถ้าไม่ระวังอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ทุกคนเตรียมตัวนะ พรุ่งนี้เนี่ยพวกเราต้องคอยลังท้ายไว้ เพื่อคอยตามประกบไอ้วิลลี่ แล้วคอยดักแผนมัน
อี ที เอ ขึ้นนำไปแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะปลอมตัวเป็นเจ้าที่สนามเพื่อปิดทางออกให้เอง
พร้อมแล้วคิม
ไอ้วิลลี่น่าจะนัดแลกตัวไอ้ชาลีในที่ลับซึ่งจุดที่เป็นไปได้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นมุมหนึ่งของคอนเทนเนอร์เพราะฉะนั้นเราจะพาตัวไอ้วิลลี่ออกนอกเส้นทางให้ได้
ไอเดียมึงดีนะ
ถ้ามีคนเห็นเราอ่ะพี่ ตรงนั้นก็มีกล้องเยอะด้วย
ไอ้หนูตัดสัญญาณได้หรือยัง
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
พร้อมแล้วครับ ทุกคนเริ่มแผนได้
พร้อมนะไอ้น็อตมึงเร่งแซงขึ้นไปเลย ไอ้ดินประกบด้านขวาไว้ เดี๋ยวกูปิดท้ายเอง ทุกคนพยายามประกบไอ้วิลลี่ไว้อย่าให้มันหนีออกไปได้ ประคองไว้ก่อน อย่าให้มันออกนอกเส้นทางพาไปจุดนัดพบให้ได้ ใจเย็นๆนะเว้ยอีกโค้งเดียว จังหวะนี้แหละไอ้น็อตเอาเลย
จัดไปพี่
ทางนี้ปิดทางเรียบร้อย
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนไอ้วิลลี่ติดกับเราแล้ว
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเองเรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up We're gone through all the pain ไม่กลัวและเราก็ไม่หวั่นเกรง